สวัสดีครับ วันนี้พี่บ่าว พามารีวิวถนนหนทางนะครับ จากหมู่บ้าน เล็กๆนะครับ ไปยังไปเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านอีก หลายๆหมู่บ้านนะครับ อยู่ในเขตอำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ เป็นถนนที่ สวยงามนะครับ มันจะเป็นถนนสองเลนแต่ว่าสวยงาม งาวอาดลาดพี่น้องครับ ถนนเส้นนี้เพิ่นสร้างมาได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วพี่น้องครับ สามสี่ ปีแล้ว นะครับ เป็นถนนสายงามงามนะยาวอาดลาดก็เลยอยากให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ สองฝั่งข้างทางจะเป็น ป่าเขานะครับ เป็นธงไฮ่ธงนา ป่าเขาพี่น้องครับ นี่คือถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านของ เมืองไทย อำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถือว่าเป็นถนนไปไฮ่ไปนาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆไปงามๆนะครับ นี่คือเมืองไทย นะครับ สวยงาม นะครับ อยากให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้นี่ นะครับ อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตั้งทีครับให้เบิ่งดีๆกัน ครับ อ่า นี่คือถนนเมืองไทยถนนเมืองไทย นะครับ สวยงามของอำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับ มันจะเป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านก็มีความสวยงามนะพี่น้องเนาะเพราะเมืองไทยเดี๋ยวนี้พัฒนากันไปไกลพอสมควร นะครับ หาถนนขี้ดินบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง นะครับ เป็นเส้นทางที่ แต่บ่ลาดยางก็เป็นคอนกรีตนะครับแต่บ่ลาดยางก็เป็นคอนกรีต นะครับ บางสายก็เป็นลาดยาง บางสายก็เป็นคอนกรีตนะพี่น้อง นะครับ อ่า ก็งามสวยงาม นะครับ เป็นถนนเส้นทาง จากหมู่บ้านเข้าสู่อำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับ พี่น้องบ้านไกลบ้านไกล กับเบิ่งเอานะครับ เส้นทางดีหลีครับ เมืองไทยของเฮาพัฒนาโดยเฮามีองค์การบริหารส่วนตำบลซื้อ นะครับ เป็นผู้พัฒนาของแต่ละชุมชน แต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านนะครับเป็นผู้ดูแลแต่ต้องขออภัยพี่น้องครับเพราะเนื่องจากว่า พี่บ่าวเอากล้องมาติดอาจจะมีส่วนบนติดฟิล์มน้อยหนึ่งนะครับทำให้เบิ่งมืดๆนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นก็บ่เป็นภาพตัดต่อนะครับเป็นภาพของจริงของแท้ นะครับอันนี้อยู่ใน ระหว่างหมู่บ้าน ส่วนในระหว่างหมู่บ้านก็จะมีถนนนะครับมีถนนทุกซอกทุกมุม นะครับจะบ่มีขีดดินแล้วล่ะ นะครับ เป็นถนนถ้าบ่คอนกรีตก็ลาดยางครับในระหว่างหมู่บ้านของเฮา นะครับ พอดีบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยว <coughs> มีโอกาสจะ หมุนโทรศัพท์หมุนกล้องให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปยาวๆครับ ถนนนำบ้านนอกเฮา นะครับ บ้านนอกคอกนาห่างไกลความเจริญ นะครับแต่ถนนหนทางก็ อ่า ไปได้มาได้ไปมาสะดวกนะพี่น้องเนาะ นะครับ เมื่อก่อนนี่มันจะมีรถโดยสารนะครับวิ่งรับคนส่งเข้าเมืองออกนอกเมือง นะครับปัจจุบันนี้บ่มีรถโดยสารแล้ว เนื่องจากว่าถนนหนทางมันดี ผู้คนก็ต่างคนมีรถมีล่า นะครับใส่มาไปคนเดียวมาคนเดียว ไปได้เฉพาะภายในครอบครัวของเฮา นะครับรถโดยสารก็เลยปิดตัวลงบ่ค่อยได้แล่นแล้ว นะครับแม่นแล่นก็จะบ่ค่อยมีคนใส่บริการ นะครับอันนี้คืออีกถนนเส้นหนึ่งนะครับเป็นทางแยก นะครับ ทางแยกนี่ก็สวยงามพี่น้องครับ ทางสวยงาม ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ทางเลี้ยวซ้ายออกไปก็จะไปทางอำเภอวาปีเลี้ยวขวาไปทาง วิไลเกษตรนะครับสู่ถนนเอเชียสองสาม นะครับตรงไปจะเป็นไปอำเภอแจดำ พี่น้องครับ เบิ่งผมจับลงมาแล้วย่านพี่น้องเขาเบิ่งบ่ถนัด นะครับ นี่คือถนน หนทางนะครับสะดวกสบาย นะครับ ตอนนี้เมืองไทยของเฮากับ พี่น้องหลายคนก็ทยอยออกมา อยู่น้ำทงไฮ่ทงนาพี่น้องครับสร้างบ้านสร้างเฮือนออกมาอยู่ อ่า ตามทงไฮ่ทงนาตามสวน นะครับ จะกระจายกันออกมาแล้วตอนนี้ <coughs> มาเลี้ยงไฮ่เลี้ยงนาเฝ้าสิ่งเฝ้าของ นะครับ อยู่ตามทงไฮ่ทงนากัน นะครับ นี่แหละพี่น้อง เส้นทางระหว่าง หมู่บ้านของเมืองไทยของเฮา นะครับเห็นหลายๆคนมาถ่ายทำนะครับยูทูบเบอร์ หลายคนจากประเทศเพื่อนบ้านของเฮาเขามาถ่ายทำนะครับเพิ่นอาจสิถ่ายทำเฉพาะบริเวณถนนใหญ่ นะครับระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดนะครับเชื่อมจังหวัดกับจังหวัดแต่นี่มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ บ่ว่าแต่หมู่บ้านนี่พี่น้องครับหมู่บ้านใดก็เป็นถนนหนทางที่ดีเลยล่ะ นะครับจะว่ามีหนทางดินแดง เนาะ นะครับโอ้มี snake snake งูนะครับไปโชคโชค นะมีงูตัวหนึ่งมาต้อนรับนะครับกลับคืนแล้ว อ่า นี่แหละพี่น้องถนนหนทางของเมืองไทยของเฮานะครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยธงไฮ่ธงนานะครับเขาน้ำสามปลามือนี้กับฝนตก นะครับเขาน้ำสามปลา มีฝนตก นะครับ ถนนหนทางก็ดี นะครับนี่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านที่ อ่าผ่านไปทางอำเภอแกดำ นะครับ ส่วนรถลากก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับมีรถ แล่นสวนไปสวนมาอยู่ตลอดเวลา นะครับ พอตอนนี้คน ก็มีรถมีลากันหลาย นะครับใส่รถใส่ลากันหลายคน นะครับ เข้าสู่หมู่บ้านแล้วพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นหนทางภายในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านตามซอกตามซอยก็จะเป็นถนนนะครับอย่างขี้ลายกับคอนกรีตนะพี่น้อง นะครับเป็นถนนคอนกรีต ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเป็นถนนคอนกรีตทั้งนั้นเลย นะครับจะบ่มีขี้ดินขี้ดอนบ่มีขี้ตมบ่ได้บูตมละ นะครับ <coughs> ครับเส้นทางยังซี่นะครับก็จะมีคอนกรีต นะครับจางขี้ลายๆก็จะเป็นคอนกรีต อ่าบางแห่งก็จะเป็นลาดยางนะครับ นี่ลาดยางนะครับนี่ลาดยาง นะครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง อันนี้ถนนในหมู่บ้านนะครับถนนในหมู่บ้านข้างหน้าก็โน้นเป็นซอยถนนหนทางไป ทางนี้ก็ยาวไปอีกนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่คือถนนในเมืองไทย นะครับแม้ว่าจะเป็นบ้านนอกคอกนา นะครับถนนทุกมือนี่ก็ดีแล้วพี่น้องครับผมทุกซอกทุกซอยนะครับ จะเป็นคอนกรีตกันทั้งนั้นเลย นะครับจะเป็นคอนกรีต นะครับ อันนี้สิเข้ามาใน เขตสุขาภิบาล นะครับเขตสุขาของเขตเทศบาล ของตำบลอำเภอแกดำแล้วพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้ละ นะครับ ทั้งหมดนี่คือถนนหนทาง ภายในชุมชน ภายในหมู่บ้าน นะครับหรือระหว่างหมู่บ้านให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน นะครับว่าถนนหนทาง ดีแล้วนะครับเมืองไทยของเราถนนหนทางดีไปมาสะดวก รวดเร็วทันใจนะครับ ทุกบ้านทุกเฮือนก็สิมีรถของเจ้าของใส่ส่วนตัวนะครับอย่างขี่ไหลอีหลีก็สิมีมอเตอร์ไซค์ นะครับ มาละบ้านละคันสองคันนะครับหลายก็นั่นก็มี นะครับ ไปครับเดี๋ยวอีกน้อยก็สิถึงตัวอำเภอแกดำแล้วครับ อีกประมาณกิโลกว่าๆตอนนี้เป็นทางเข้าสู่ทางอำเภอ นะครับแยกออกไปตามหมู่บ้านต่างๆอยู่ นะครับ ทางแยกทางนึงเป็นทางคอนกรีตหมดพี่น้องครับไปให้ไปหน้า นะครับ ไปมาสะดวกแล้ว ถนนหนทางบ่ บ่ต้องลุยโคลนลุยตมคือสมัยตะกี้ นะครับ นะครับตอนนี้ก็จะมาถึง ต่ออำเภอแกดำนะครับซึ่งแกดำนี่ก็จะมี จุดท่องเที่ยวก็คือสะพานใหม่แกดำ นะครับ ตามที่พี่เบ้าได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอวาปีครับเลี้ยวขวาไป ตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามห่างจากนี้ประมาณ สามสิบกิโลนะครับนี่คือตัวเมืองของ อำเภอแกดำนะครับถนนหนทางกำลังได้รับการพัฒนา นะครับ นี่คือตัวอำเภอนะครับสู่อำเภอเป็นอำเภอน้อยๆพี่น้องครับ แต่ถนนหนทางกะ กว้างขวางดีแต่การพัฒนาตามริมขอบทางก็ยังบ่ทัน นี่ปานใด นะครับ นี่คือเส้นทาง นะครับ ของพี่น้องชาวอำเภอแกดำของเฮานะครับเอานำเสนอพี่น้องเพียงแค่นี้ไว้ก่อนเนาะ นะครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้เด้อนะครับคอมเมนต์มากันนำก็ได้ว่าอยาก เบิ่งเส้นทางแนวใดเดี๋ยวพี่บ่าวสิไปนำเสนอนะครับสิหาเส้นทาง ตามหมู่บ้านต่างๆให้เบิ่ง ว่าตอนนี้เมืองไทยของเฮาพัฒนาไปถึง ไสแล้วนะครับก็อยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับเอาเอาไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ